สวัสดีค่ะดิฉันพิมพ์น้ำพึ่งวรรณสารครูคุมสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านอมริตวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรวันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้โคดดิ้งค่ะเรื่องการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างระบบตรวจจับวัตถุสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ชุมชนค่ะการพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะและการแก้ปัญหา นนการเรียนรู้คิดิ้งจะส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดอย่างเป็นระบบและพัฒนาแนวคิดตรรกะในการคิเคห์ปัญหาซึ่งเป็นทักษะที่สําคัญในการแก้ปัญหาทั้งในชีวิตประจำวันและในสาขาวิชาอื่นๆไม่จําเป็นจะต้องเป็นวิชาคอมพิวเตอร์การคิดเชิงคำนวณอีกอยังสามารถที่จะประยุกต์ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นวิชาหลักฟิสิกส์เคมีชีวะหรือวิชาอื่นๆก็ตาม คิดเป็นลำดับขั้นตอนและการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบผู้เรียนจะได้ฝึกการวางแผนการแยกย่อยปัญหาและหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนซึ่งเป็นพื้นฐานของการแก้ปัญหาทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน โรงเรียนมกอเมริวิทยาได้ได้เห็นความสําคัญของการจัดกดารเรียนรู้โค้ดติ้งอย่างเป็นระบบนักเรียนส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาด้านการเรียนในกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพราะมีพื้นฐานไม่ดีพอและมีเจตคติต่อวิชาหล่านี้น้อยอีกทั้งขาดความเชื่อมั่นในตนเองครูจึงเปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นห้องเทคโนโลยีในชีวิตประจําวันเพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจและได้นําความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจําวันแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างโกสมาไมเซนให้ผู้เรียนเชื่อมั่นในตนเองมองปัญหาอุปสรรคและความขาดแห้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และสร้างสัมผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเหตุดังกล่าว ดิฉันจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โคดิ้งผ่านวิชาปัญญาประดิษฐีล่คอเพื่อส่งเสริมการโคดิ้งกระบวนการคิดเชิงคำนวณและการสร้างผลงานโครงงานต่างๆสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4และ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3า,าในรายวิชาเพิ่มเติมที่ผสมผสานในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณวิทยาศาสตร์และสารคุเปล่ยนร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ทั้งการเรียนแบบภาชนะหรือแบบออนไลน์หรือมีบทเรียนที่สามารถเรียนได้ต,อตลอดเวลาและอีกทั้งมีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อดิจิทัลต่างๆมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือชุมชน จัดทำเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจาพื้นฐานของการเขียนโค้ดรู้โครงสร้างและหลักการพื้นฐานการคิดเชิงตรรกะและการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ในการจัดการเรียนการสอนวิชาปัญญาประดิษฐ์สีา่าข้อจะเป็นการสอนโค้ดดิ้งด้วยวิธีการใช้ 6E ตามแนวคิด STEM BCG ร่วมกับการคิดเชิงออกแบบดีไซน์ทิงกิ้งซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาทาักษะด้านการคิดเชิงวิเคราะห์ความคิดสร้างสารรค์และทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆ ใช้ถ้าเทนเอเจนเอไอเจนโลกลักษณะว่าไงคะว่าโลกนี้มีลักษณะเป็นไรก็มันเป็นันน่ะ นัก็จะทำให้เกิดการพัฒนาเองึ้นทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนในเรื่องต่อไปสิ่งที่เราเรียนไปแล้วสิ่งปัญญาประดิษฐ์ที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะเจลาพเซ่เจลาพอยด์นายนายนายเจทีนี้เลยสองส่วนเลยถ้าในกรณีถ้าเราจะนำมาประยุกต์ใช้สร้างสรรค์นวัตกรรมให้ชุมชนเราจะทำยังไงได้บ้างแต่ก่อนอื่นเรามีสิ่งนี้ให้ดูนะคะแล้วเราดูเอ๊ะเขา จะนำสิ่งที่เราเรียนไปไปใช้อะไรได้บ้างนะคะกลับมาที่บ้า,เานเกาะเป็นบ้านนะครับไม่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีปรากฏการธรรมชาติเกิดขึ้นกับอยู่ดีๆมีปลาตายเกลื่อนสัตว์ทะเลตายเกลื่อนขาดกุ้งัวแล้งที่จังหวัดชุมพรระยะทางยาวประมาณ10กิโลเมตรนะครับเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นปรากฏการธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแรงต้นรุงกับแตทาง เตือนนะครับว่าอย่าเพิ่มนาำฉัดน้ำนนเหล่านี้ไปบริโภกเพราะต้องตรวจสอบก่อนครับว่าเป็นทางต้นที่กินได้หรือเปล่าปลาลอยตายเปลื่อนตลอดแนวชายหาดคุงด้งวัวแร้งเชื่อมเคอระทิวจังหวัดชุมพรปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่หลายคนสนใจนะครับบางคนไม่เคยเห็นเพราะมีปลาตายเปลื่อนเป็นทางยาวนับสิบกิโลครับ และนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการเขียนโปรแกรมสำหรับตรวจจับบุคคลระบุชื่อนะคะหรือเป็นการเช็คชื่ออัตโนมัติของเด็กๆค่ะนอกจากโปรแกรมเซ拉คอแล้วยังสามารถที่จะใช้ AI เทเจนในการตรวจจับปรจุได้อีกด้วยทีนี้ในการพัฒนาเด็กๆก็สามารถที่จะเรียกใช้ว่าเราจะใช้ AI ประเภทไหนในการทำโปรแกรม โดยที่เราจะใช้ระบบตรวจจับวัตถุนะคะมาสร้างสรรค์หรือวัตกรรมเราจะสามารถประยุกต์ได้ด้วยมิธีายบ้างที่เดี๋ยวครูจะมีไปกิจก,กรรมให้ทำนะคะ ายสถานการณ์ก็จะเป็นในจังหวัดชุมพรเนี่ยประชากรเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขามีอาชีพเป็นเกษตรกรแต่ว่าเป็นไรายได้แน่นอนไหมคะไแน่นอนเพราะว่าผมเคยเจอราคาของตามเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยประกอบอาชีพเลี้ยงปลานในบ่อนะคะตายมาหมดว่าเกิดอะไรอีกสถานการณ์โควิดถูกไหมคะเพราะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้ปลาตายโดยที่เราไม่รู้สาเหตุเราเนี่ยมี การอย่างไรที่จะช่วยเหลือเกษตรกร,กรที่มีในป่าให้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่เราเรียนไปแล้ววันนี้หรือก่อนหน้านี้มันคือเรื่องอะไรคะการตรวจจับวัตถุใช่ไหมคะเอามาประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือชุมชนเราจะมีแนวะคิดอย่างไรบ้า่านักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือจะใช้ iot ใช้เซ็นเซอร์ต่างๆก็ได้เอามาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยเหลือเขานะคะในที่นี้ของเราคือหสนบ เราจะมีวิธีการอย่างไรได้บ้างช่วยเหลือเกษตรกรที่เขายังปลาในบ่ออีกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจะให้ จากการจัดก,การเรียนรู้การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างระบบตรวจจับวัตถุสร้างสรรนวัตรกรรมสู่ชุมชน,น,นเลนะยนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเพื่อสร้างโครงงานและนวัตรกรรมต่างๆอีกมากมายและนอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ใช้การโคดดิ้งกับวิชาฟิสิกส์ในการทำเตาอ,อบปลาหมึกอัจฉริยะ ะะหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นในวิชาเคมีค่ะเป็นการทําเกี่ยวกับการเขียนโค้ดสร้างเกมตาราง่าขึ้นมานะคะซึ่งเด็กๆสามารถประยุกใช้ทักษะการโคดดิ้งได้เป็นอย่างดีนะคะจากการจาัดก,การเรียนการสอนนักเรียนสามารถนําเสนออวิจัยนะคะในการพัฒนาทักษะสร้างสารรค์นวัตกรรมเป็นการใช้เซลคอค่ะในการนําเสนอนวัตกรรมได้รางวัล The Best of the w e b ณนะมหาวิทยาลัยสวนดุสิตงานประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต2024ครั้งที่6นวัตกรรม BCG กีกทั้งนักเรียนยังต่อย,ยอดสร้างสรรค์น,นวัตกรรมสู่ชุมชนในโครงการ Coding for เว t e r i ผ่านการคัดเลือกเข้าไปแข่งขันได้แก่โครงงานโรงเพราะเหตุอัจฉริยะและระบบอนุบาลปูมาด้วยปัญญาประดิษฐซึ่งโครงงานชิ้นสุดท้ายได้ผ่านเข้ารอบไปแข่งระดับ ประเทศในวันที่13 15กันยายนนี้และนี่ก็คือตัวอย่างนวัตกรรมที่นักเรียนได้คิดกลนขึ้นค่ะสวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนมากอมริกวิทยาเราจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับไข่ปูโดยใช้การเทรน AI ไทเจนค่ะ เ,เราจะแบ่งออกเป็นสองคลาสนะคะคลาส A A นะคะก็จะเป็นแม่ปูม้าที่พร้อมไข่ซึ่งมีลักษณะไข่เป็นสีดําค่ะ2คลาส B ก็จะเป็นแม่ปูม้าที่ยังไม่พร้อมวางไข่ซึ่งมีลักษณะไข่เป็นสีส้มค่ะเราจะลองเทรนกันเลยนะคะ,ะนี่นะคะปูม้าสีส้มก็จะอยู่ในคลาส B แล้วก็ แม่ปูม,มาสีดำก็คือพร้อมวางไข่แล้วระบบนะคะก็จะแจ้งเตือนไปยัง Line Notify ของผู้ใช้ค่ะนี่ค่ะและทางเรานะคะคก็จะย้ายแม่ปูม,มาลงไปอยู่ที่ชั้น2ค่ะออนอกจากนี้นะคะเรายังมีเซ็นเซอร์วัดค่าวความคุณโดยเราไป,ไปยุกต์จากเซ็นเซอร์วัดแสงค่ะแล้วก็3นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ ก็จะมีระบบให้อาหารอรัตโนมัติค่ะนอกจากจะมีการส่งเสริมทังด้านโครงงานและน,นวัตกรรมเรายัางใช้โคดดิ้งในการพัฒนาทักษะทางด้านหนุนยนต์เพื่อให้ในักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่จะเห็นได้ว่าโคดดิ้งไม่เพียงแต่มีความจําเป็นในสายงานด้านเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังเป็นทักษะที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายอาชีพและช่วยให้เราปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตได้อย่างดีอีกด้วย จะเห็นได้ว่าการโคตดิ้งสามารถประยุกต์ได้อย่างหลากหลายด้านเพราะฉะนั้นจงสร้างความเชื่อมั่นให้เด็กๆของคุณกันค่ะสวัสดีค่ะ